ามถึงเรื่องที่ตอนนี้กับธัญเขาเปิดตัวเลยแล้วกันว่าเป็นยังไงบ้างสำหรับเรา
ก็อย่างที่ต้องบอกค่ะว่ามันเป็นเรื่องที่ต้องก็บอกไปตั้งนานแล้วเนาะว่าความจริงคืออะไรอย่างเงี้ยค่ะตั้งแต่ตอนแรกๆแล้วอะไรอย่างเงี้ยก็เป็นเรื่องปกติค่ะเพราะว่าส่วนตัวก็รู้อยู่แล้วแล้วก็บอกตั้งแต่แรกแล้วว่ามันอะไรเป็นยังไง
แล้วพอเขามาเปิดตัวอย่างเงี้ยรู้สึกว่าเอ้ยเซลไหมเพราะตอนแรกหลายๆคนก็มองว่าเฮ้ย ไม่ค่อยเชื่อเราเท่าไหร่
ใช่คือตอนนี้ก็รู้สึกสบายใจนะเพราะว่าคือต้องจะค่อนข้างพูดตรงๆแล้วก็พูดความจริงตลอดแล้วก็ช่วงที่ผ่านมาก็โดนเยอะเหมือนกันนะว่าแบบเกาะกระแสบ้างอะไรบ้างอะไรเงี้ยก็เป็นอะไรที่มันก็เฟลไปเหมือนกันแล้วพอวันเนี้ยที่เขาออกมายอมรับหรืออะไรแบบเนี้ยค่ะก็รู้สึกดีอ่ะก็รู้สึกสบายใจเพราะว่าอย่างน้อยก็เราพูดเรื่องจริงอะไรเงี้ยแล้วก็จริงๆออกมายอมรับก็ดีแล้วอะค่ะเพราะว่าก็จะได้ไม่ต้องแบบปิดเนาะจะปิดกันไปทำไมมันก็ความรักมันเป็นสิ่งสวยงามอะก็ออกมายอมรับไปแล้วก็มันก็ไม่น่าจะผิดอะไรอย่างเงี้ย
ผ่านไปแล้ว1 ปีเรารู้สึกยังไงบ้างคะกับเหตุการณ์นี้
ก็ถ้าเกิด1 ปีที่ผ่านมาก็อาจจะรู้สึกแบบเพราะคือเจอคนน่ะเขาก็เชื่อก็ขอบคุณนะคะใครที่ไม่เชื่อก็จะ <laughs> เฟลอะเนาะแต่ว่าพอมาถึงวันนี้ค่ะก็ทุกอย่างมันกระจ่างแล้วก็ต้องยืนยันเสมอว่าต้องพูดความจริงก็พอมาถึงวันนี้ก็สบายใจแล้วก็ดีแล้วค่ะที่เปิดตัวว่าต้องเองต้องก็ผ่านจุดอะไรแย่ๆมาเยอะอะไรเงี้ยแล้วพอถึงตอนนี้ต้องเองต้องก็ เปิดตัวเองแล้วก็มีคนรู้ใจมีคนคุยแล้วที่สบายใจอะไรเงี้ย
ก็ไม่ได้ติดใจกับเหตุการณ์นั้นที่ว่ามันเกิดขึ้น
ใช่ใช่ไม่ติดใจเพราะว่ามันนานแล้วด้วยค่ะแล้วก็สิ่งที่อย่างที่บอกว่าสิ่งที่เราสบายใจคือการที่เขาเปิดตัวสักที
ค่ะ อ๋อ
<laughs> เพราะว่าเราก็จะได้แบบมันชัดเจนไปเลยเพราะเรายืนยันตลอดว่าเราพูดความจริง
ค่ะพูดถึงคนรู้ใจแล้วอย่างนี้คบนานหรือยังเป็นคนในหรือว่านอกวงการเอ่ย
<laughs> คนนอกวงการเขาไม่เอาในวงการแล้วดีกว่า
เขียนชื่อ
<laughs> ใช่
คบกันนานแล้วหรือยังคะ
ประมาณไม่นานเท่าไหร่ค่ะประมาณ 3-4 เดือนอะไรเงี้ยเป็นช่วงศึกษาดูใจแต่ว่าก็มันคงเป็นจังหวะที่พอดีกันนะคะระหว่างเราสองคนอะไรเงี้ยแล้วก็ตัวเขาเองเขาก็ พร้อมอะค่ะเขาก็ background profile อะไรอย่างเงี้ยเขาก็แบบแบบเรียนจบด็อกเตอร์มาทำงานอยู่ที่สแตมฟอร์ดเป็นรองคณบดีอะไรอย่างเงี้ยคือทุกอย่างมันเป็นอะไรที่มันลงตัวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
งั้นต้องแอบถามว่าไปรู้จักมักจีกันได้ยังไงคะ
ก็ต้องเรียนโทอยู่ที่สแตมฟอร์ดค่ะแล้วก็พอดีว่าพี่เอกเขาก็เป็นรองคณบดีอยู่ที่สแตมฟอร์ดอะไรเงี้ยก็เลยได้มีโอกาสได้เจอกันก็เลยได้คุยกัน
คลิกกันตรงไหนคะ
คลิกตรงไหนก็คงเป็นเพราะว่ามันบอกไม่ถูกนะว่าคลิกตรงไหนแต่ว่ามันจะมีบางอย่างที่มันลิงก์กันได้ค่ะมันมีบางอย่างที่มันแบบมันเข้ากันได้อาจจะเป็นเคมีบางส่วนอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่ามันต้องมีหลายอย่างเหมือนกันที่ต้องปรับต้องจูนกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แต่ว่ากลัวไหมคะกับความรักครั้งนี้ที่จะศึกษาดูใจ
หุยครั้งที่แล้วมันเต็มที่ไปแล้วล่ะ <laughs> อย่ากลัวเลย7 ปีเนาะครั้งที่แล้วครั้งนี้ก็เลยรู้สึกว่ามันโอเคขึ้นนะคะแต่ว่าด้วยประสบการณ์ด้วยอะไรก็ทำให้เรามองความรักเป็นอีกแง่หนึ่งอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เหมือนพี่เขามาแล้วเขาก็ช่วยหลายอย่างเรื่องธุรกิจด้วยเรื่องเกงยีน Black Sheep ต้องด้วยอะไรเงี้ยเหมือนเขามาเขาก็มาปรึกษาว่าเป็นที่ปรึกษาให้อะไรเงี้ยเพราะว่าเขาก็
ค่ะ
เรียนจบเรียนมาเยอะอะไรเงี้ยค่ะก็คือเหมือนแบบมันมาแล้วก็มาครบเลยอ่ะได้ช่วยในเรื่องการงานธุรกิจด้วยอะไรเงี้ยค่ะ
เรียกได้ว่าลืมรักครั้งเก่าไปสนิทเลย
ลืมแล้วอะไรที่ไม่จำก็อย่าไปจำมันเลยมันไม่น่าจำใช่ไหมก็ลืมไปเขาก็จะได้ไปอะไรของเขากัน
แต่ก็ไม่ได้ติด ใจไม่ได้ตะกิดตะขวงใจ
ก็ถ้าก่อนหน้านี้อาจจะมีบ้างค่ะอาจจะมีแบบเมื่อไหร่จะพูดสักทีเนาะ
อ่า
มันก็เป็นความจริงก็พูดไปเฮ้ยอะไรอย่างเงี้ย
เห็นว่าพรุ่งนี้เขาจะมีไปงานคู่กันวันเกิดพี่ยุ้ยด้วย
ตอนนี้
อุ้ยถึงตอนนู้นเขาก็มีเหอะ <laughs> เขาก็มีคู่กันตั้งนานแล้วอะไรอย่างเงี้ยก็ดีแล้วค่ะก็ไปไปเหอะอะไรอย่างเงี้ย
เราเองก็ happy กับ
ใช่เราก็ happy ค่ะคือเขาเองเขาก็ดูโอเคนะคะมันก็เป็นความลงตัวของเขาซึ่งมันก็เหมือนเราที่เราก็ลงตัวในคนของเราเหมือนกัน
ค่ะความจริงออกมาอย่างนี้แล้วปุ๊บเนี่ยมีอะไรที่อยากจะฝากถึงเขาไหม
น่าจะเปิดตัวตั้งนานเนาะช้าไปเนาะ <laughs> เปิดไปตั้งนานก็จบแล้วแหละอะไรอย่างเงี้ย
พอเป็นอย่างนี้
อารมณ์ประมาณว่าเราแบบว่าเหมือนว่าเราจะได้เหมือนหยุดข้อกล่าวหาว่าเรา
ใช่คือบางครั้งเนี่ยมันคืออย่างที่บอกค่ะคือช่วยใส่ใจความเป็นจริงนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยอย่ามัวแต่แบบคิดนู่นคิดนี่เพราะสุดท้ายแล้วความจริงมันก็จะวนกลับมาเป็นความจริงอยู่วันยังค่ำอะค่ะคือถ้ามันบอกไปตั้งนานแล้วอะไรเงี้ยทุกอย่างมันก็จะเคลียร์แล้วตัวเขาเองเขาก็จะได้แบบคบกันเปิดเผยได้ตั้งนานแล้วด้วยอะไรเงี้ยแต่ว่าก็โอเคมันคงแล้วแต่แบบวิธีการคิดการทำของแต่ละคนอะไรเงี้ยค่ะ
แล้วตอนนี้อยากได้ยินคำขอโทษจากเขาไหม
ไม่มีผลแล้วแหละไม่มีผลแล้วล่ะมัน
เราก็มีของเราแล้ว
เราก็มีของเราแล้วแล้วมันก็ตัดไปตั้งนานแล้วแล้วตอนนั้นมันแบบมันแย่มากแล้วเราก็ผ่านมันมาด้วยตัวของเราเองคนเดียวอะไรอย่างเงี้ยค่ะกับครอบครัวกับเพื่อนกับที่บ้านอะไรเงี้ยกับเขามันก็เลยเหมือนไม่มีเอฟเฟกต์อะไรกับชีวิตแล้ว
ค่ะ